เบี้ยผู้สูงอายุรับเพิ่ม สามพัน บาทโอนเข้าเดือนกรกฎาคม หกหก รายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุรับเพิ่ม สามพัน บาทโอนเข้าเดือนกรกฎาคม หกหก ล่าสุดพม.ตอบแล้ว ชาวเน็ตแชร์ผู้สูงอายุรับเบี้ยเพิ่มคนละ สามพัน บาทโอนเข้าเดือนกรกฎาคม หกหก จริงไหม ล่าสุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตามที่มีการโพสต์เนื้อหาบนสื่อออนไลน์เรื่องเดือน กรกฎาคมเตรียมเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พบว่าเนื้อหาดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ จากการพบวิดีโอส่งต่อข่าวสารเกี่ยวกับผู้สูงอายุเตรียมตัวรับเงิน เพิ่มเบี้ยยังชีพจำนวน สามพัน บาทในเดือนกรกฎาคมนั้น ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง ปัจจุบันรัฐบาลยังคงยึดตามหลักเกณฑ์เดิม แบ่งเกณฑ์ได้ตามนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และหากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดอป ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก บทสรุปของเรื่องนี้คือ ไม่มีมาตรการปรับเบี้ยยังชีพตามที่มีผู้กล่าวอ้างตามคลิปวิดีโอ ปัจจุบันรัฐบาลยังคงยึดตามหลักเกณฑ์เดิม หกร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท แปดร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาทตามช่วงเกณฑ์อายุที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ